สวัสดีค่ะคอหนังทุกท่าน ตอนนี้ท่านอยู่กับช่องพูดคุยมุยหนัง ในคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอหนังเรื่อง Sinners เป็นการวิเคราะห์โดยใช้ความเห็นส่วนตัวและเปิดเผยเนื้อหาบางส่วน อาจไม่ถูกใจใครไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูและไม่อยากโดนสปอย ขอให้กดข้ามได้เลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่า Sinners เป็นหนังที่ข้าพเจ้าเห็นคะแนนที่ได้จาก IMDb แล้วทำให้รู้สึกอยากดูหนังขึ้นมาทันที เพราะได้คะแนนไปถึง 7.6 คะแนน แต่คะแนนที่ข้าพเจ้าให้กับหนังเป็นคะแนนจากความคิดเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้าเอง ไม่เกี่ยวข้องกับเว็บไหนทั้งสิ้น อาจไม่ถูกใจใครไปบ้างก็ขออภัยค่ะ Sinners เป็นหนังที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในเมืองคลาร์กเดล รัฐมิสซิสซิปปี สหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1932 เป็นหนังที่มีความยาวถึง 2 ชั่วโมง 10 นาที ได้ยกเอาความเชื่อของคนในสมัยนั้นมาเปิดเรื่องด้วยคำกล่าวที่ว่า มีตำนานที่เล่าถึงผู้คนที่มีพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์ดนตรีที่แท้จริง ในระดับที่สามารถทะลุผ่านม่านระหว่างชีวิตและความตาย สามารถเรียกวิญญาณทั้งจากอดีตและอนาคต พรสวรรค์นี้ใช้รักษาผู้เจ็บป่วยในชุมชนของพวกเขา แต่มันก็สามารถดึงดูดปีศาจด้วย เมื่อจบประโยค หนังก็เริ่มเรื่องด้วยการผูกปมของตัวละคร จากนั้นก็ดำเนินเรื่องไปอย่างช้าๆ ใช้เวลาในการปูเรื่องค่อนข้างนานจนดูน่าเบื่อ แต่ด้วยการถ่ายทำของหนังเรื่องนี้ที่นำเสนอวิถีการใช้ชีวิตของชุมชน รวมถึงความสวยงามของไร่ฝ้าย และทิวทัศน์โดยรอบทำให้หนังสามารถดูได้เรื่อยๆค่ะ หนังเดินเรื่องโดยใช้ตัวละครหลายตัว ค่อยๆ ผูกปมตัวละครเข้าด้วยกัน และนั่นทำให้หนังมีความน่าสนใจ แต่ที่เด่นๆจะมี 3 ตัวละครหลักคือ สโมกกับสแต็กสองพี่น้องคู่แฝดที่มีวีรกรรมในอดีตอันเลวร้าย ที่เลื่องลือไปทั่ว หลังจากที่ทั้งคู่ไปใช้ชีวิตในชิคาโก 7 ปี พวกเขาได้ตัดสินใจกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิด ที่ที่พวกเขารู้จักดี โดยการเปิดบาร์ทำเป็นสถานบันเทิงที่แท้จริงสำหรับคนผิวสีเท่านั้น และตัวละครหลักอีกตัวคือแซมมี่ ลูกชายนักเทศน์ แต่กลับมีพรสวรรค์ด้านการเล่นดนตรี และพรสวรรค์นี้เองได้นำพาความโชคร้ายมาสู่ชุมชน หนังเดินเรื่องมาถึงนาทีที่ 41 ได้มีแวมไพร์ปรากฏตัวขึ้น ตั้งแต่นาทีนั้นเป็นต้นมา หนังก็เริ่มสนุกและทำให้ได้ลุ้นตามจนจบเรื่อง มีประโยคนึงในหนังที่ทำให้ข้าพเจ้าชอบมาก คือประโยคที่นักเทศน์พูดกับแซมมี่ผู้เป็นลูกชายว่า ถ้าลูกชอบเต้นรำกับปีศาจสักวันมันจะตามลูกกลับบ้าน มันเหมือนกับเป็นคำพูดที่คอยดึงสติให้กับข้าพเจ้าเอง พูดคุยมุยหนังต้องขอจบการวิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้ ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม แล้วเจอกันในหนังเรื่องต่อไปค่ะ